สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันที่ วี คลินิกเวชกรรมขอนแก่นตลาดต้นตาลนะคะ วันนี้จะเป็นเคสนะคะ ทำตาสองชั้น ตัดหนังตาตกและไขมันส่วนเกินนะคะ นี่หลังผ่าตัดทันทีนะคะ ตอนนี้กำลัง เช็ดทำความสะอาดใบหน้าอยู่นะคะ วิธีดูแลตัวเองหลังผ่าตัดตาสองชั้นนะคะ ไม่ยากนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็ ถ้าเรากลับบ้านนะคะทำความสะอาดแผลเช้าเย็นนะคะ หลังจากที่เราเช็ดหน้าทำความสะอาดเสร็จนะคะ ต้องมีเอ่อต้องระวังไม่ให้แผลโดนน้ำนะคะ เราจะใช้น้ำเกลือเช็ดทำความสะอาดแผลนะคะ เช็ดจากหัวตาไปหางตานะคะ เช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อออกแล้วก็เลือด เลือดที่แข็งตัวนะคะ ให้หลุดออก รวมถึงคราบสกปรกด้วยนะคะ เช็ดจากหัวตาไปหางตา หลังจากนั้นก็แต้มเจลฆ่าเชื้อนะคะ จากหัวตาไปหางตาเหมือนกันนะคะ ในช่วง สองสาม วันแรกอาจจะมีอาการบวมนะคะ การลืมตาอาจจะลืมไม่สุดนะคะ ไม่ต้องฝืนนะคะ ก็ทำตาเบลอๆไปได้นะคะ ประคบเย็นรอบๆแผลรอบๆดวงตานะคะ เพื่อลดอาการบวมช้ำ แล้วก็ให้นอนหัวสูงด้วยนะคะ นอนหัวสูงก็จะลดอาการบวมช้ำนะคะ อันนี้จะเป็น ตาสองชั้นกรีดยาวนะคะ ก็หลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดการติดเชื้อนะคะ อย่างเช่นอาหารทะเลของหมักดองนะคะ ปลาร้าส้มตำนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ จนกว่าแผลจะหายนะคะ สำหรับเคสนี้คุณหมอจะนัด ดูแผลแล้วก็ตัดไหมสิบวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามหรือต้องการสอบถามศัลยกรรมนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ inbox page นะคะ หรือ add ไลน์คลินิกได้นะคะ คลินิกของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ วีคลินิกเวชกรรมตึกสีเหลืองตลาดต้นตาลนะคะ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ ในเทปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ